ไปร่วมวิเคราะห์เพิ่มเติมกับรองศาสตราจารย์ยุทธพรอิสรชัยสาขาวิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะแนวโน้มจะเป็นยังไงและความเคลื่อนไหวในทางการเมืองจะเป็นอย่างไรได้บ้างค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์มองแนวโน้มวันนี้เนี่ยคำวินิจฉัยที่ออกมาน่าจะเป็นคุณหรือจะเป็นโทษต่อคุณพิธาได้ค่ะ
ผมยังให้น้ำหนักอยู่ที่ 50-50 นะครับ ระหว่างทั้งเป็นคุณและเป็นโทษนะครับ เพราะว่าในเรื่องนี้เนี่ยยังคงมีความหลากหลายทั้งในเชิงการตีความข้อกฎหมายด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีความหลากหลายทั้งในเรื่องข้อเท็จจริง นะดังนั้นเนี่ยวันนี้ประเด็นสำคัญเนี่ยมันมีอยู่3เรื่องเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
หนึ่งก็คือว่าประเด็นในเรื่องว่า ITV นั้นเนี่ยยังคงเป็นหุ้นที่ประกอบกิจการสื่อหรือไม่ นะสองก็คือว่าการถือครองในฐานะผู้จัดการมรดกของคุณพิธาเนี่ยถือว่าจะเป็นการถือครองหุ้นหรือไม่นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็สามก็คือว่าสัดส่วนจำนวนหุ้นในการถือครองเนี่ยถือว่าเป็นการครอบงำกิจการสื่อหรือไม่
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเข้าองค์ประกอบครบทั้ง3ประการเนี่ยก็ต้องบอกว่าจะถือว่าเป็นกรณีการเข้าข่ายลักษณะต้องห้ามนะครับตามรัฐธรรมนูญมาตรา
อืม
101 วงเล็บ 6 ประกอบกับมาตรา 98 วงเล็บ 3 นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่เรียนว่าข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อกฎหมายเนี่ยมันมีการตีความหลากหลายมากเลย
ค่ะ
อย่างเช่นในประเด็นเรื่องของ ITV เนี่ยว่ายังเป็นหุ้นสื่อหรือไม่นะครับก็มีทั้งประเด็นในเรื่องข้อเท็จจริงนะที่ยังตีความกันว่าตกลงแล้วเนี่ยจะถือเป็นการประกอบกิจการสื่อไหมทั้งที่วัตถุประสงค์บริษัทเนี่ยก็ยังเขียนเอาไว้อยู่แต่ว่าในทางปฏิบัติไม่มีการ
ค่ะ
ดำเนินการแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับหรือว่าในแง่ของข้อกฎหมายในเรื่องจำนวนหุ้น
ค่ะ
นะบางท่านก็บอกว่าตามแนวศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยหนึ่งหุ้นก็ผิดแล้ว
อืม ค่ะ
นะบางท่านก็บอกว่าก็ต้องเป็นตามแนวศาลฎีกาที่ว่าต้องดูสัดส่วนนะว่าจะมีการครอบงำหรือไม่เพราะนั้นเนี่ยอย่างที่เรียนครับผมคิดว่าโอกาสออกได้ทุกรูปแบบเลยในวันนี้ครับ
อืม ค่ะแล้วอาจารย์มองว่าถ้าเกิดว่าผลออกมาเป็นคุณเนี่ยทางพรรคก้าวไกลจะได้โมเมนตัมกลับมาจากการที่คุณพิธาได้กลับไปทำหน้าที่สสในสภาไหมคะอาจารย์
ครับผมคิดว่าทั้งในเรื่องของการเป็นคุณหรือว่าการเป็นโทษเนี่ยมันเกิดผลทั้งสองด้านนะครับในแง่ของการเป็นคุณก่อนนะครับคือถ้าพูดง่ายๆคือว่าคุณพิธารอดในวันนี้แน่นอนประการแรกพลังบวกจะเป็นของพรรคก้าวไกลเลยในการที่จะเดินหน้านะครับแล้วก็คุณพิธานั้นก็ต้องบอกว่าเป็นแม่เหล็กในการที่จะดึงเสียงนะครับของพรรคก้าวไกลเนี่ยได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนี้การลุยศึกอภิปรายไม่วางใจนะครับการเมืองทั้งในสภานอกสภาที่รออยู่ข้างหน้าด้วยนะแล้วก็ประการต่อมานะครับแม้ว่าจริงอยู่นะครับจะบอกว่าพรรคนั้นขายชุดอุดมการณ์นะครับขายในเรื่องของนโยบายนะแต่ว่าวันนี้ปัญหาภายในพรรคเนี่ยก็เป็นโจทย์ใหญ่ไม่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณพิธากลับมาเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นการลดกระแส
ค่ะ ค่ะ อืม
นะดังกล่าวให้กับพรรคได้ด้วยส่วนหนึ่งนะแล้วก็ประการสุดท้ายก็คือจะเป็นการวางบรรทัดฐานในคดีหุ้นสื่อในอนาคตนะครับที่จะเอามาใช้เป็นการเมืองต่างๆเนี่ยได้ยากขึ้นเพราะเชื่อว่าวันนี้เนี่ยคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญก็จะทำให้ประเด็นตามมาตรา 98 วงเล็บ 3 ของรัฐธรรมนูญเนี่ยมีความชัดเจนขึ้นนะว่าอย่างไร
ค่ะ
ค่ะ
จึงจะถือว่าถือครองหุ้นสื่อนะครับ
ค่ะอาจารย์คะถ้าเกิดในกรณีที่คุณพิธาไม่ได้ไปต่อถ้าไม่รอดนะคะอาจารย์วิเคราะห์สถานการณ์หลังจากนี้ไว้ว่ายังไงบ้างคะ
ครับถ้ากรณีที่ไม่รอดเนี่ยนะครับประการแรกแน่นอนก็เป็นพลังบวกกับก้าวไกลกันนะครับในแง่ของการที่อาจจะถูกหยิบยกประเด็นในเรื่องของการถูกเลือกปฏิบัติหรือสองมาตรฐานต่างๆเนี่ยเข้ามานะครับส่วนประการต่อมาเนี่ยก็อาจจะเป็นการหนุนเสริมพลังทางสังคมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การขยายตัวของการเคลื่อนไหวทางสังคมรวมไปถึงการเติบโตของพลังทางสังคมระยะยาวนะในการที่จะตั้งคำถามกับประเด็นคำวินิจฉัยเหล่านี้นะครับแล้วก็แน่นอนผลกระทบด้านลบต่อพรรคก้าวไกลมันก็มีเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องของการขาดแม่เหล็กนะที่จะดึงดูดคะแนนเสียงซึ่งก้าวไกลก็ต้องสร้างผู้นำทางการเมืองใหม่ นะเพื่อเตรียมรับในการเลือกตั้งครั้งหน้านะหรือถ้าเลวร้ายไปกว่านั้นเนี่ยอาจจะนำไปสู่การที่พรรคแตกก็เป็นไปได้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะเพราะวันนี้เนี่ยอย่าลืมว่าหลายปัญหาที่อยู่ในพรรคเนี่ยซึ่งเป็นปัญหาภายในพรรคก็ยังไม่ได้แก้ไขอย่างชัดเจน
อืม
แล้ววันนี้เนี่ยความหลากหลายต่างๆก็มีมากขึ้นกว่าในอดีตซึ่งเป็นสมัยพรรคอนาคตใหม่นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าขาดคนที่จะมาเรียกความนิยมหรือว่าลดกระแสหรือว่าสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับพรรคเนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาที่ทำให้เรื่องเสถียรภาพของพรรคนั้นเป็นปัญหาระยะยาวได้เหมือนกันครับ
ค่ะแต่อาจารย์ถ้าสมมุตินะถ้ามองในแง่ที่บอกว่าผลมาเป็นบวกกับทางพรรคก้าวไกลเนี่ยตอนนี้ตัวคุณชัยธวัฒน์เองก็เป็นหัวหน้าพรรคเป็นผู้นำฝ่ายค้านอยู่แต่สมมุติถ้าเกิดคุณพิธารอด
ครับ ครับ
แล้วได้กลับสู่สภาการจะเปลี่ยนให้คุณพิธาขึ้นเป็นผู้นำฝ่ายค้านแทนมันจะดูอีหลักอีเหลือกันไหมคะอาจารย์ว่าก่อนหน้านี้ก็พยายามจะชะลอเพื่อให้คุณพิธาเนี่ยได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านแหละก็คือรอผลแต่ว่ามันยื้อไม่ไหวคุณชัยธวัฒน์ก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านไปแล้วทีนี้จะมาเปลี่ยนตัวอีกในระยะเวลาแค่การที่คุณชัยธวัฒน์เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำฝ่ายค้านแค่ไม่กี่เดือน
ครับ ครับ
มันจะดูแล้วทำให้เอกภาพในพรรคฝ่ายค้านเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ผมคิดว่าในแง่ของการที่จะเปลี่ยนตัวณเวลานี้เนี่ยคงยังไม่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
แม้ว่าจะมีเรื่องของคำวินิจฉัยออกมาในทางที่เป็นคุณก็คือว่าคุณพิธากลับมาเป็นสสได้ครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
การเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคก็คงยังไม่กลับมาเป็นคุณพิธารวมไปถึงผู้นำฝ่ายค้านด้วย
อืม ค่ะ
นะแม้ว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีความพยายามในการรออะไรต่างๆก็ตามนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ในตอนนี้เนี่ยการที่คุณพิธากลับมาเนี่ยผมว่าเป้าหมายถ้าสมมติกลับมาได้จริงเนี่ยคือการเป็นแคนดิเดตนายกในการเลือกตั้งครั้งหน้า
อืม อืม
แล้วก็การขับเคลื่อนนะครับในเรื่องของการเมืองทั้งในสภาและนอกสภาเพื่อเป็น ฐานหรือเป็นพลังให้กับพรรคก้าวไกลนะซึ่งวันนี้ก็ถูกตั้งคำถามว่าบทบาทในฐานะฝ่ายค้านก่อนหน้านี้ก็ยังดูเงียบๆลงไปนะครับแม้ว่าในการอภิปรายเรื่องงบประมาณเนี่ยจะเรียกคะแนนกลับมาได้พอสมควรครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องเป็นบทบาทหน้าที่ของคุณพิธาแหละครับในการที่เป็นแม่เหล็กดึงเอาความนิยมหรือดึงเอาคะแนนเสียงตรงนี้กลับมามากกว่าที่จะมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคหรือว่าผู้นำฝ่ายค้านซึ่งมันอาจจะไม่ได้จำเป็นมากนักครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะถ้าหากว่าผลวินิจฉัยออกมาวันนี้เนี่ยค่ะถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนี่น่าจะเห็นสมการทางการเมืองของไทยเนี่ยค่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงไปไหมคะทางพรรคฝ่ายรัฐบาลเองอาจจะต้องทำงานหนักกันมากขึ้นกว่านี้ไหมคะ
แน่นอนว่ารัฐบาลเองณวันนี้เนี่ยไม่เพียงแค่ต้องเผชิญกับเรื่องการตรวจสอบจากฝ่ายค้านนะครับหรือว่าจากพรรคก้าวไกลเท่านั้นแต่ว่าข้อวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนโยบายหลายๆเรื่องนั่นก็เป็นสิ่งที่ถูกวิจารณ์ในสังคมไม่น้อยนะครับเพราะนั้นเนี่ยการทำหน้าที่ของรัฐบาลในการที่จะต้องพิสูจน์ตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นโจทย์ใหญ่อยู่แต่เพราะนั้นไม่ว่าคุณพิธาจะกลับมาหรือไม่กลับมาเนี่ยก็ยังคงเป็นงานหนักของรัฐบาลอยู่เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ